เรื่องเล่าขำๆฮาฮากวนกวน เรื่องที่ 40 ตอนนี้ให้ชื่อตอนว่าเห็นไหมจ๊ะ ผู้จัดการกับเลขาสาวสวย ได้ไปประชุมกับฝ่ายบริหารที่โรงแรมใหญ่แห่งหนึ่ง ในช่วงที่พักเบรกผู้จัดการเข้าห้องน้ำและเดินออกจากห้องน้ำมา เลขาก็สังเกตเห็นว่าผู้จัดการลืมรูดซิปกางเกง ก็คิดจะบอกตรงๆก็เกรงว่าผู้จัดการจะอายเพราะแถวนั้นมีคนยืนอยู่หลายคนทีเดียว จึงพูดเป็นเชิงบอกใบ้ให้ผู้จัดการรู้ตัวว่า ผู้จัดการคะ เมื่อเช้าตอนออกจากบ้านผู้จัดการลืมปิดประตูหน้าบ้านหรือเปล่าคะ ฝ่ายผู้จัดการซึ่งเป็นคนฉลาดและก็มีไหวพริบดีอยู่แล้ว จึงได้หันหน้าเข้าข้างฝาทำเป็นสนใจรูปภาพที่เขาติดอยู่ แล้วก็รีบ รูดซิปกางเกงขึ้นโดยไม่มีใครได้สังเกตเห็น แล้วก็หันมาพูดกับเลขาสาวสวยว่า เออจริงนะครับ ผมลืมปิดประตูหน้าบ้านจริงๆ ว่าแต่คุณมองเห็นรถโรลส์รอยซ์คันยาวคันงามของผมจอดอยู่ไหมล่ะ เลขาก็ตอบว่า ไม่เห็นค่ะ หนูเห็นแต่รถโฟล์กเก่ารถโฟล์กเต่าคันสั้นๆเก่าๆจอดอยู่แค่คันเดียวค่ะ มีหยากไย่รกรุงรังเต็มไปหมดเลยค่ะ